โอ้นี่ครับ พาเมียมาตักปูแป้นวันนี้ครับโอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิโอ้โห เต็มเลยครับนี่ฝั่งนี้อีก
เนี่ย ปูหล่นเขตแล้วมั้ง
เออ
แล้วข้างหน้าเนี่ยกูไม่พายก็ได้กูรอไปเรื่อยๆเนี่ยสองตัวได้
อืม โอ้ย
สามตัวสี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยว
สวัสดีครับนี่ครับวู้ดดี้หาอยู่หากินวันนี้ก็พาสาวๆมาตักปูแป้นกันครับนี่ดูดิ โอ้โหเพียบเลย ปูแป้นลอยครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับนี่
นี่ดาวฝั่งนี้ตัวใหญ่
นู่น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 นั่นนั่นนั่น เข้าไป ตัวเล็ก ได้อยู่นี่มา
ถึงไหนถึงไหมนู่นไม่ถึง
ตักมา
มันเห็นไหมเนี่ย
นี่แล้วก็จะพายเรือไปเรื่อยๆครับ นู่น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 
เอ๊ะเหมือนจะดำน้ำป่ะไม่ถึง
ไปแล้วเหรอ
ถึงเนี่ย
มันดำ
แต่ทำไม เนี่ยดู
เราก็จะพายเรือตักไปเรื่อยๆครับเนี่ย
เออเหนื่อยด้วยถือกองด้วย
นี่ไหนดูหน่อย มาดูหน่อย
อืม
เอาฝั่ง
นี่
โอ้ย
นี้
โอ้ตัวใหญ่
ตรงเนี้ยด้วย
เนี่ย
ไหน
โอ้
เนี่ย
โอ้
เขากระดาษนู่น
โห ลอยเต็มเลยครับ
ไปเดี๋ยว
น้ำยังลงมาเยอะถ้าน้ำลงเยอะมันเยอะเยอะกว่านี้
ไหนขอดูหน่อย
ดาวข้างหน้า
ได้ไหม
นี่ได้อ่ะโอเค
นู่นข้างหน้า นี่ข้างหน้านี่
อันนี้ โอ้ยเยอะจัดเลย โอ้สามตัว
นี่
โอ้โหสองตัวเกาะหินอยู่ครับเกาะมะพร้าวเหรอถ่าน
กระทาน อ่ะ
นู่นแล้วก็นู่นน่ะ
นี่
ไม้ด้วย เอานี่ก่อนตัวใหญ่นี่น่ะ
นี่ดาวตัวใหญ่นะตัวใหญ่
นี่ก่อน วนมาเลยเนี่ย ถุงอ่ะ
ไหน
ถุงอ่ะนู่นน่ะ
ถุงด้วย เอาโอ้ เต็มไปหมดเอา
ไปไหนแล้วว่าตัวใหญ่กูอยู่ด้วย
นู่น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 กำลังลอยอยู่เลย นี่นี่
เขามุดใต้ถุนบ้านมาแล้ว
เร็ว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 พายไป
อันนู้นไม่ถึงอันนู้นไม่ถึง
อ๋อมาแล้ว นู่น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 
เรือหลอกไปน่ะถึงยัง
ถึงเปล่า
ได้ดิวะ
เอาถุงมาถุงมา
ตักปู
ดาวข้างหน้านู่น
ตักปูพร้อมเก็บขยะ
ดาวข้างหน้านู่น
เก็บขยะไปด้วยครับตักปูไปด้วยครับ โอ้ยเยอะจัดเลย
เนี่ย ด่านี่
โอ้โห
แม่มันไม่ได้ยิน
โอ้โห
มันดำน้ำน้ำมันแดงอะเนาะฝนมันตกนี่ดาวไอ้ดาวไอ้ดาว
เต็มเลยตรงนี้
นี่
โอ้
เนี่ยอีดาดำน้ำลงเนี่ยไป
โหเยอะ
ดำน้ำแค่แต่น้ำมันแดงว่าตรงเนี้ย
นี่ตรงนี้มัดตามานี่มันออกมาตรงนี้จะพี่นี่หายเนี่ย
น้ำมันออกมาจาก
โอ้น้ำมันแดง
เฮ้ยเรามัดก่อน
เอ้ยระวังขาเยอะปะทูระวังอย่าจับหน่อย
ได้ยังไงถึงนะ
มา
ถึง
นี่อีดา
นี่
โอ้ย นี่ แล้วมารอไปเขามั่งเนี่ยจะบ้าเหรอ ที่บ้านก็เสียงกันด้วยไอ้น้องก็จะตัดแม่ก็จะ
ดาวข้างหน้าดาว ข้างหน้านะ
ตัดก่อนแล้วค่ะ
ตัดหน้าเขาไปก่อนแล้วครับ <laughs> เอามาเที่ยวดู
โอ้เต็มแล้วนะ
ตัดหน้าก่อนแล้ว <laughs> ได้เยอะไหมครับ
มึนไว้ก่อน
ไม่ได้เยอะเลยพี่นิดเดียวเอง เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกครับเนี่ย คนตักเรียบเลยครับเนี่ยเราย้ายหมายมาครับโอ้ดู
อันนี้สะพานนะ แล้วดูเรือ แสงไฟนี่คือเรือโอ้โหนึกว่างานวัด <laughs> เยอะมาก
โอ้โหดาวด้วย โอ้โหไฟในเรือเนี่ย
ตัวละเรา เมื่อวาน
โอ้โหตัวนี้เต็มเลย
โอ้ยเพียงแดงเพียงแดงเต็มเลยเนี่ยยุบยิบยุบยิบเต็มเลย
มีขวดน้ำเลยอ่ะ
ต้องไปหาข้างใน
นี่มันหนักเรียบกันหมดเลย
โอ้โหเรือเต็มเลย
เรือเพียบ
นี่ครับโอ้ยเพียบเลย
มึงเอาสวิงอะไรมาให้กูไหม
นี่สวิงสั้นเอามัดตูดหน่อยแม่มัน เดี๋ยวยาก
เราขึ้นไปยืนข้างบนนี่ ยืนข้างบนกับเจบีอ่ะ
ข้างล่างนู่นน่ะเต็มเขตน่ะ
โอ้ยเต็มไปหมด
เฮ้ยขวาหน่อยขวาหน่อยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวายาวเร็ว
จะบังคับเรือไงมันนั้นไม่บังคับเรือมันไปไม่ได้
ตัด ขวา มัน
กูไอ้น่ะกู
โอ้โหเต็มเลย
ว่ายไปนู้นน่ะเห็นไหมน่ะ
โอ้โหดูดิโอ้โห เต็มเลยครับ
ไอ้ดาวฝั่งเนี้ย
นี่ฝั่งนี้อีก มีเพียงอะไรด้วยเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย
มึงเล่นเอามาวางไอ้ที่กูก็ขึ้นออกมาหมด
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นจะมีนู่น
นู่นน่ะ
นู่นนู่น
ช่วยกันค้อนเลย คนเดียวไม่ค้อนแล้ว
โอ้โหเต็มเลย
ไปแล้วนะทางเนี้ยเยอะด้วยทางเนี้ยเห็นไหมน่ะวายปุ๊บ โลละร้อยแต่โลละร้อยเนี่ยดาวมา
นี่ครับเต็มเลยครับ โอ้โห
เนี่ยดาวตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ เราขึ้นไปข้างบน
นู่นน่ะ
นั่นแหละขึ้นข้างบนแล้วจะถ่ายถนัด
นู่นไอ้ดาวไอ้ดาวไม่เข้า
แม่งเอ้ยตักไม่เข้า โอ้ยกูได้ลงไปเล่นน้ำ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้ย
ลงเอาเองเว้ย
เหนียวไว้เหนียวไว้เอากระเป๋าขึ้นไปก่อน
เอาขึ้นไปข้างบนก่อน
เผื่อฉุกเฉินเผื่อฉุกเฉิน
เอาไว้ข้างหลัง
นี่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  เออ
เผื่อกูตกน้ำมึง
โอ้นี่นี่นี่ลอยอยู่นี่ลอยอยู่นี่
เอาสวิงสั้นไปไว้ช้อนด้วยไหม
อ่า
มันลอยวนออกมาจากตรงนี้ โอ้โหนู่น
ไปทางนู้นนะ
ใช้อันสีส้มตักไม่ไปทางนู้นนะ
ฮะ
เห็นยัง
โหนี่ครับ
เดี๋ยวตามไป
โหเพียบเลยนี่ นี่ตากันโอ้โหปูลอยครับ
ไม่ได้เอาไอ้นี่มาไม่ได้ตักเลย
ใหม่นี่ปูเยอะมาก
ไปฉายกูไอ้เหี้ยเราชาร์จทั้งวันไม่ได้แล้ว
นี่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 
ไปฉายกูก็ชาร์จทั้งวันมันไม่เต็มวะเนี่ย
ชัดไม่เข้าอ่ะ นี่นี่ดาวซ้าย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 
ไอ้เสื้อมันถึง
โอ้ยนี่นี่ โอ้ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน
อุ้ย
ไม่ทัน
ทับหัวแล้วเสียแล้วมึง พอคือตาลายละตอนเนี้ย ตาลายตัวเนี่ย
โอ้โหเพียบ
เยอะมากอะ
ไม่ยกออกด้วย
นู่นนู่นดาวนู่นนะ
นู่นไอ้ดาวฝั่งนี้มา สองตัว มันจะไปทางนู้นแล้วนะนี่ตัวเนี่ยนี่ตรงนู้นก่อน
โอ้โห
ทางนู้นก่อน
เยอะจริงๆนู่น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 
ตัวมันจะออกตัวมันจะออก
เอ้า
เดี๋ยวตกน้ำอ่ะ
น้ำเพียงตัวไปเลยเนี่ยไปทางเรือนู่นละ
โอ้มีเพียงด้วยอ่ะ
เพียง
สีดำมาเห็นไหม
เพียงเดี๋ยวค่อยตักไม่เห็นนะ
เอ้า
จมน้ำไปแล้วมั้ง
เข้าป่าเลยนี่เอ้า
โอ้เพียงเยอะเลยนะดู
ตัวนี้เปล่าวะ
โอ้เพียงเต็มเลย
เดี๋ยวหมุนใหม่ กำลังจะฟ้านู่น นี่ข้างหน้านี่เนี่ยสอง
โอ้โห
ข้างหน้าข้างหน้า
นู่นนู่นดาวข้างหน้า โอ้โอ้โอ้โห
มีสองตัวข้างวะเนี่ย
โอ้โหนู่นนู่นจะไปซ้าย
ตายเลยนี่ เอาเลยเนี่ยข้างนี้ก็มีเนี่ย
นี่นี่ข้างนี้ก่อนเอาข้างนี้ก่อน
ตัวเนี่ยอ้าวเดี๋ยวไปโดนปูเลย
ข้างนี้ก่อน ข้างนี้ก่อนโอ้โห
ทางไหนเนี่ยเอ้า
โอ้โหนี่นี่นี่ข้างนี้
เนี่ยสามสี่ตัวเนี่ย
โอ้โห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 
ไอ้ดาวเอาไปทางนู้นทางนู้นยังมีอีกเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหดู
เอาเนี่ย
ดู
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
นี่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  นี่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 โอ้เพียงตัวเต็มเลยทั้งเพียงทั้งปูอ่ะ
นู่นตัวดำนู่นตัวดำมุดจับตัวดำนี่นะ
สีส้มตัก
โอเคครับ
กูว่ากลัวหนุนน้ำติดหัว
นี่ปูเป็นครับ
จะไปจ่ายกู
โอ้ยร้อนหาอยากลงเลยนะ
อืม
โอ้ยเต็มเลยกูไม่อยากจะสัมผัสน้ำเลย
ลงไปขี้มันเต็มตัว
น่ากลัวมาก
เธอข้างนั้นเธอ เออ ต้องทำให้สวิงมันตื้นกว่านี้มันจะหล่นง่าย
อืม ครับ
ได้ดิเห็นไหม
ดามือ ดามือซ้ายมือขวา
อืมโอ้ไม่ได้ไปไม่ได้
ไหน นู่นข้างหน้าเนี่ย
งัดขึ้นมา
นี่แหละเกาะไม้เห็นหลังข้างหน้า
นู่นดาวข้างหน้าน่ะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยแล้วเกาะไม้นู่นน่ะ
เออ
ปาดหมดแล้ว
ถึงไหมเนี่ย
โอ้โหเต็มเลยนู่นนู่น
เกาะไม้ฝั่งนู้นน่ะ
นู่นโอ้โห
นู่นตัวน่ะข้างหน้าเลย
เกาะไม้
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยสองตัวเนี่ย
โอ้ย
เนี่ย ปูหล่นเขตแล้วมั้ง
เออ
แล้วข้างหน้าเนี่ยกูไม่พายกันแหละกูรอไปเรื่อยๆเนี่ยสองตัวดาวเนี่ย
อืม โอ้ย
สามตัวสี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยว
นี่
เต็มเทียบเดียวเอาสวิงไหม
เดี๋ยวตักเองตักเอง ตักเอง
เนี่ยข้างหน้า นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมน่ะ
กูห่วงของพังเลย
กว่าจะตัดทิ้งด้วย เอาไว้อยู่เนี่ย
เอาสวิง
นี่
ไหนอะ
เต็มเลยเอ้า
เอ้ยรถ
นี่ครับ โอ้โหดูดิ
ข้างหน้ารอมา
โอ้ย
แล้วบอกว่านู่นน่ะมันจะเสียเสียตาลายเห็นแล้วยัง
นู่นอยู่ทางขวา
เตียงกับปูเดี๋ยวอะไร
ทางขวาเต็มเลยใช่ไหมนุ่น
เอามาเอาจริง มา
เอา
ไหนพี่แ
นู่นนู่นนู่นดาวน่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
จริงๆแต่มีโทรศัพท์ชวนมาไม่ค่อยมาทำอะไรไม่ค่อยทำอ่ะ
นู่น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 ข้างหน้า นู่นนู่นนู่น
ทางเข้าอ่ะตรงเนี้ยทางมันเละเทะไปหน่อย
โอ้ยตรงนี้ตัว
นู่นนู่น
เนี่ยไอ้
นี่
นู่นนู่นอีกดาวนู่น
ปาดไปเลย
เห็นยัง
โอ้โหนู่นน่ะ
ไม่ โอ้ยมันจะออกเรือไปแล้ว
นู่นน่ะดาวไล่โอ้นู่นเลยนู่นน่ะ
เอาเท เอาเทก่อนโอ้โหเต็มเลยนะ
เอาละ
โอ้โห
เนี่ย
เป็นสายเลยอ่ะนี่นี่ดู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 นี่ครับโอ้โหนี่
เพียงก็เยอะเพียงออกเทียบเลยตรงเนี้ย
เพียง เพียงเพียบเลย
เนี่ยตัวใหญ่ใหญ่
โอ้
มันดำอ่ะ
โอเคครับ นี่ครับโอ้ย
โอ้ยเวียนหัว โอ้ยปวดเพียงเต็มนี่
ปูแป้นครับ โอ้นี่ครับ
ไม่เป็น
พาเมียมาตักปูแป้นวันนี้ครับโอ้โหดูดิ
น้ำตื่นแล้ว
โอ้โหเพียบเลยเนี่ยเอาตักอยู่เหรอ โอ้โหนี่ครับ
ไปเถอะ
โอ้
ขูดไม่ถึงแน่เนี่ย
โอ้โหครับ
ได้แล้ว
เอาพังงา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับเนี่ยคลิป ตักปูแป้นของวู้ดดี้หาอยู่หากินครับเอายังตักกันอยู่เลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ